9 1 2 1 2 3 7มันก็ตัวนี้กับตัวนี้ งวดออก58ออกตัวนี้นี่มานี่จังซี่ที่ผมโยงให้หากันนี่ นะมันก็เลยเป็นเลข16 63 36ส่วนมากมันจะออกจังซี่คันแม่นมันจะมามันก็มา36คันแม่นเป็น1ก็16คันแม่นเลขมาส่วนกันจังซี่38นี่จังซี่ส่วนมากมันจะออกตัวนี้ นี่งวดออกดูออกดูอีหลีหม่องนี้นี่คือ58ออกดูออกมันต้องออกมาเป็นจังเป็น58จังซี่นะ มัน8มันบ่จะบ่เป็น85ได้มันจะเป็น58แต่จะลงมาตั้งปีปึ๊บมันจะเป็น81ทันที นั่นน่ะ ก็ในเลขอันเลขในความผันผมจะบ่ทันแก้ความผันให้เด้อแต่ว่าผมสิเขียนให้เด้อเลขความผัน สิแก้ความฝันให้ฟัง ตอน ถ้าคลิปใหม่พุ่นน่ะ แต่ว่าคลิปนี้ขออัน บ่ทันแก้ความผัน เลขตัวนี้เลขงามครับ เลขความผัน ครับที่ตัวหนึ่งกับนี่มีอยู่ตัวเดียว คือ แล้วก็จากมันคลิปหน้าผมสิ นั่นผมจังสิแก้ความผันให้ฟังเด้อนี่นะ ผันแบบนี้แหละครับ แต่ว่าได้เลขเป็นโต้ฝันได้เลขเป็นโต้ตัวนี้ได้เลขเป็นโต้เลยตัวนี้ ตัวนี้มาแปลความผันเอานะ เขียนทั้งล่างเลยก็ได้ 2เลข7มันเป็นเลข1นะ นี่แบบนี้เด้อ ให้ซื้อทั้งสองตู้เด้อซื้อตัวนี้หลายตัวนี้หน่อยจังซั่นน่ะบัดหน้ามันออก มันนี่ ปัญหามันเป็นจังบุญนะครับเด้อเลข23นี่
แล้วตัวสูตรล่ะครับ ตัวสูตรเน้นตัวไหน
ตัวสูตรนะครับตัวสูตรผมเน้น ตัวนี้ กับตัวนี้ เนี่ยตัวนั้นน่ะ
เขียนชื่อนะครับเขียนชื่อด้วยนี่ต้อยฉายานะครับ
โอ้ โอ้ ลืม ส่วนมากถ้าซื้อเลขสูตรให้แน่น
เน้นบนล่างได้เนาะ
ครับบนดังบนจัดบนนั่นยังว่าซื้อน้อยๆล่างซื้อหลายๆ
ครับ
กันซื้อหลายกว่าบน
ครับ
ส่วนมากมันออกมาบัดจุงวันมันออกหลายตาราง โดนๆจึงจะมาบนเทื่อหนึ่ง
อืม ครับ ขอบคุณไอ้ต้อยครับวันนี้ครับ
ครับคัน 275บางเทื่อมันจะออกเป็นมาเป็น215ก็ได้นะครับได้เลข เขาว่าเลขศูนย์มันจะมาผมบ่ฮู้ดอกครับแต่เน้นสูตรไม่จำนี่